อันนี้พี่ปลูกประมาณกี่ไร่ครับตอนนี้ครับพื้นที่เยอะไหม
อ๋อตอนนี้เหรอคะ
ครับผม
ปลูกประมาณเนื้อที่ประมาณ1 ไร่ค่ะ
อ๋อครับเขาเรียกดอกอะไรครับ
อ๋อเรียกดอกกระดาษ
ดอกกระดาษ
ใช่
โอ้
ดอกกระดาษแต่ว่าชื่อดอกกระดาษแต่เป็นดอกจริงๆอยู่ได้
โอ้ดอกจริง
พอเราเก็บ พอเราเก็บแบบนี้ใช่ไหมจะอยู่ได้นานเลย
ๆโอ
เป็นปีเลยเพราะว่าเราเอาไปตากแดดให้มันแห้งสนิทเลยไง
้ อืม อันนี้คือเก็บคือเอาไปไหนครับ
อ๋ออาจจะมีออเดอร์ลูกค้าสั่งค่ะจะไปส่งออนไลน์
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณกี่เดือนถึงออกดอกดอกดอก
อ๋อ2 เดือนค่ะ
สองเดือน
ใช่
โอ้นี่ครับขายนี่คือได้ราคาไงบ้างครับ
อ๋อจะขายอยู่ที่ประมาณดอกละ50 สตางค์
50 สตางค์อืมแล้วอย่างเราออกดอกแล้วเราสามารถเก็บได้นานไหม
ค่ะ อ๋อเก็บได้เรื่อยๆประมาณ5-6 เดือนเลย
5-6 เดือนเลย
ใช่
อ๋อแล้วน้ำครับรดน้ำยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืมน้ำนี่ไม่ต้องรดเลยเพราะว่าปลูกหน้าฝนก่อนฝนจะหยุด แต่พอมันออกดอกอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แบบนี้ไปเลยไม่ต้องรดน้ำ
อ๋อ โอ้ดีมากเลยครับผม
ค่ะเพราะว่าข้างบนนี้อากาศเย็น
ครับผม
ค่ะ
ที่สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้ไหมครับ
<laughs> อ่าได้ค่ะใน
ติด
Shopee Lazada
ครับผม
จะเป็นชื่อร้านกัญญานีค่ะ
ครับมีเพจมี Facebook ไหม
เฟซบุ๊กเหรอคะจะเป็นสวนเกษตรบนดอย
ครับผมขอเบอร์โทรด้วยครับผม
0623080938ค่ะ
ครับผมก็สามารถที่จัดส่งได้เนาะ
ได้ค่ะ จะส่งเป็นก้านก็ได้ หรือว่าลูกค้าสนใจแบบเก็บดอกสดแบบนี้ไปเลยก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ สอบถามได้นะจ๊ะ สนใจ <laughs> เพราะให้มันเป็นต้นกล้าประมาณ เขาเรียกกี่เซนนะ6 ถึง 8 6 ถึง 10 เซน
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาปลูกทีละต้นเลย
อืม ครับผม แล้วใส่ปุ๋ยนี่คือใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
อ๋อไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะ
ไม่ต้องเลย
ใช่ เพราะมันชอบธรรมชาติแล้วมันโตของมันเองเลย
อ๋อ
ไม่ต้องใส่เลย
อืม ปลูกฤดูไหนได้บ้างครับ
จะปลูกส่วนมากปลูกได้ทุกฤดูแต่ว่าส่วนมากดอกไม้จะสวยอ่ะฤดูหน้าหนาว ค่ะ
อืมครับ
หน้าหนาวนี่จะสวยมาก เหมือนครึ้มๆอ่ะ
ครับ
เพราะว่าดอกอันนี้มันจะบานได้หุบได้ภายในตัว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าแดดแรงๆเนี่ยมันจะบานกว่านี้อีก
ครับ
ค่ะ
เก็บเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ก็จะเก็บไปตากแดด
<laughs> ได้เห็นที่เขาลงเพจไอ้กะหล่ำปีว่าราคาถูกแต่พอไปถึงแถวบ้านผมว่าแพงจน
เอาแพงใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้
อ๋อแยกสี
ใช่ <laughs> เพราะว่าลูกค้าจะชอบซื้อ บางคนก็เลือกสี
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยแยกสีเพราะว่า เวลาลูกค้าสั่งแล้วมัน ถ้าแยกสีมันจะช้า
ครับ
ค่ะ